ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นข่าวดีนะครับวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับเขาได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้พิการหรือผู้ดูแลนะครับที่ต้องการจะกู้ยืมเงินฉุกเฉินเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพสำหรับคนพิการและผู้ที่ดูแลคนพิการในวงเงินไม่เกิน 10,000 บาทโดยที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันและก็ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนะครับวันนี้มีความชัดเจนแล้วนะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ในวงเงินการขอกู้เนี่ยเขาจะให้รายละไม่เกิน 10,000 บาทแล้วก็ไม่คิดอัตราดอกเบี้ยด้วยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันโดยเขาจะเปิดให้บริการยื่นกู้ไปจนถึง 31 มีนาคม 2564 สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะยื่นกู้เนี่ยนะครับ จะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการหรือเป็นผู้ดูแลคนพิการก็ได้นะครับคือคนพิการจะกู้เองหรือผู้ที่ดูแลจะกู้ก็ได้นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็คืออายุ 20 ปีขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนไม่น้อยกว่า 90 วันและมีสถานที่ประกอบอาชีพอยู่ในท้องที่ที่ยื่นกู้ และสามารถติดต่อได้นะครับก็หมายความว่า สถานที่ประกอบอาชีพของท่านอยู่ในท้องที่ใดท่านก็ไปยื่นกู้ที่นั่นได้เลยนะครับ จะต้องไม่มีประวัติเสียหายไม่มีหนี้ค้างกับกองทุนหรือชำระหนี้คืนกองทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า60%ของวงเงินกู้ทั้งหมดและเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยจะต้องชำระหนี้สินที่มีอยู่เดิมทั้งหมดด้วยนะครับ และจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สำหรับเอกสารที่จะยื่นกู้นะครับก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนบัตรประจำตัวคนพิการ ใช้ทั้งสำเนาและฉบับจริงด้วยนะครับทะเบียนบ้านสำเนาและฉบับจริงรายละเอียดและวัตถุประสงค์ในการขอกู้ยืมเงินแผนที่ที่เดินทางไปที่อยู่อาศัยประจำและสถานที่ประกอบอาชีพโดยละเอียดอย่างละ1แผ่นตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเขียนแผนที่ ที่อยู่อาศัยและสถานที่ประกอบอาชีพนะครับเอาไปประกอบด้วยสัญญาเช่าหรือหนังสือรับรองการอยู่อาศัย ในกรณีที่ไม่มีชื่ออยู่ในภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านในท้องที่ที่ยื่นคำขอกู้สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ระบุชื่อผู้ขอกู้นะครับ กรณีที่ผู้ดูแลคนพิการนะครับใช้สิทธิ์ในการขอกู้ยืมเงินแทนคนพิการเนี่ยจะต้องแสดงหลักฐานการเป็นผู้ดูแลคนพิการด้วย เช่นชื่อผู้ดูแลที่อยู่บนบัตรคนพิการหรือหนังสือรับรองการเป็นผู้ดูแลหรืออุปการะคนพิการ เอกสารใบรับรองความเห็นของแพทย์ ของคนพิการที่มีสภาพถึงขั้นไม่สามารถประกอบกิจวัตรประจำวันได้ต้องดูแลและอุปการะคนพิการมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนด้วยนะครับ สำหรับการยื่นเอกสารประกอบการพิจารณา ผู้ขอกู้ยืมเงินเนี่ยสามารถยื่นเอกสารดังกล่าว ภายหลังจากการลงทะเบียน และการประเมินเกณฑ์เบื้องต้นว่าผ่านการพิจารณา โดยสามารถยื่นเอกสารดังกล่าวได้ในพื้นที่ที่ยื่นขอกู้ในระบบนะครับสำหรับการยื่นคำขอกู้นะครับเขาให้ยื่นคำขอกู้ ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 มีนาคม 64 ที่เว็บไซต์ efund หรือ efund.dpe.go.th ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือคุณผู้ชมอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรได้ที่สายด่วน 1479 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือจะโทรสอบถามข้อมูล ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 02 106 9300 02 106 9337ถึง40 ในเวลาราชการนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ